ศูนย์บริหารจัดการสิ่งแวดล้อมค่ายยุรฉัตร กองพันทหารช่างที่ หกร้อยสอง ขอนำเสนอ
สิ่งแวดล้อมคืออะไร สิ่งแวดล้อมนั้นหมายถึงสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิต รวมไปถึงสิ่งที่เกิดตามธรรมชาติ และมนุษย์สร้างขึ้นเอง สิ่งแวดล้อมที่เกิดตามธรรมชาติ หรือทรัพยากรธรรมชาติ ได้แก่ ดิน หิน แร่ธาตุ และป่าไม้ ส่วนสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น ได้แก่ ถนน เขื่อน บ้าน เครื่องใช้ไม้สอยต่างๆ ดังนั้น การบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมจึงหมายถึงการดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านการจัดหา เก็บรักษา ซ่อมแซม ใช้อย่างประหยัด และการสงวนรักษาไว้ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่มวลมนุษย์นั่นเอง ในการดำเนินชีวิตประจำวันของมนุษย์นั้น ได้มีการใช้ประโยชน์จากสิ่งต่างๆหมุนเวียนกันไป จึงมีการปล่อยของเสียออกมาในรูปของสิ่งที่เรียกว่าขยะ ซึ่งในถังขยะแต่ละวันของบ้านเรานั้น จะประกอบไปด้วยสิ่งต่างๆ ดังนี้ครับหลักในการบริหารจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ จะมีวิธีการยึดหลัก ห้า อาร์ คือ Reduce Reuse Repair Reject และ Recycle Reduce เป็นการลดปริมาณขยะ การลดบรรจุภัณฑ์ที่สิ้นเปลือง เช่น ถุงพลาสติก Reuse เป็นการนำมาใช้ซ้ำ เช่น กระดาษสองหน้า หรือขวดแก้วต่างๆ Repair ซ่อมแซมสิ่งของที่ชำรุดให้ใช้งานต่อได้ Reject หลีกเลี่ยงวัตถุที่มีพิษ ย่อยสลายยาก เช่น กล่องโฟม สารตะกั่ว ปรอท Recycle การแปรสภาพหมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่ โดยนำไปผ่านกระบวนการการผลิตใหม่อีกครั้ง เพื่อให้การบริหารจัดการขยะได้ผลดี เราควรมีการแยกขยะเพื่อลดปริมาณขยะที่ต้องกำจัด ดังนี้ครับ ขยะแห้งเป็นขยะที่ต้องกำจัด ย่อยสลายไม่ได้ แต่ไม่เป็นพิษ เช่น ซองลูกอม โฟม และฟอยล์ที่หุ้มอาหาร นำมาใส่ถังสีฟ้าเพื่อนำไปกำจัดอย่างถูกวิธีต่อไปครับ ขยะบางชนิดแปรสภาพนำกลับมาใช้ได้อีก อาทิเช่น ขวดแก้ว โลหะ พลาสติก สามารถรีไซเคิลมาขายได้ ให้ใส่ถังสีเหลือง สามารถรวบรวมนำไปขายที่รถรับซื้อขยะรีไซเคิล หรือธนาคารโรงเรียนครับ ขยะที่อันตรายต่อสิ่งมีชีวิต เช่น หลอดไฟ ถ่านไฟฉาย กระป๋องสเปรย์ ต้องมีวิธีการกำจัดที่ปลอดภัย นำมาใส่ถังสีเทาฝาสีส้ม เพื่อนำไปกำจัดอย่างถูกวิธีต่อไปครับ ขยะเปียก ขยะเน่าเสีย ย่อยสลายได้ง่าย เช่น เศษอาหาร ผัก ผลไม้ เศษใบไม้ สามารถนำมาทำปุ๋ย ทำน้ำหมักชีวภาพ ให้นำไปใส่ถังสีเขียวครับ
จบไปแล้วนะครับสำหรับสื่อวิดีทัศน์ชุดนี้ ทางคณะผู้จัดทำก็หวังว่ามันจะสร้างประโยชน์แก่ผู้รับชมไม่มากก็น้อย หากทุกท่านอยากให้เมืองสวย ต้องช่วยกันทิ้งขยะให้ถูกที่ เพื่อสิ่งแวดล้อมที่น่าอยู่ของเรานั่นเองครับ